ยอดชีนะ
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่คุณดินนะครับ
เย้ วันนี้วันเกิดใครเอ่ย
ป๊าป๊า
อ่ะเรา happy birthday ให้ป๊าป๊าสิ
Happy birthday ป๊าป๊า Happy birthday
ฮะ bye bye
รอบนึงมันปั่นอ้อมได้เลย
คราวนี้เราเอาเรือเป็ดไป เราจะไปพายเรือกันแล้วนะคะ
ตามโฟกมา
ตามพวกมา
เนี่ยว่าถ่ายตรงบาร์เนี่ย
จะลง
เดี๋ยวลงนี่เลยฮะ
ลงได้เลยใช่ไหมคะ
ไปให้ป้าไป
พวกอยากลองปั่นบ้าง
ค่ะเดี๋ยวไป อ่ะ
ผมจะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้โฟน
เดี๋ยวทีละคน
ผมจะปั่น
อ่ะโฟกเข้าไปค่อยๆไป
โฟนยืนตรงกลางก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย อาบัตเบิดจำเบิดเบิดจำเบิด เบิดจำเบิดเอา ว้าวเฟียดู ว้าว เฮ้ย โฟกถ้าสมมติว่าเราปั่นแล้วเราเจอจระเข้โฟกจะทำยังไงอะ ฮะ
ก็วิ่ง
วิ่งได้ยังไง
ปั่นกันได้ไหม
วิ่งได้ยังไง
ปล่อยมันลอยไปก่อน
ก็พวกฝึกวิ่งในน้ำแล้ว
เหรอ
โอ้ วิ่งแบบยังไงลอยบนน้ำเลยเหรอ
ไม่
เฮ้ยถ้ามีจระเข้อยู่ด้านหลังอะโฟก เฮ้ยใช่ไหม
ไม่ใช่
เฟียสวิ่งทันไหม เฟียสครับ
จะฟังป๊าป๊าก็จะโดนต้นไม้ วิ่งติดตาเลย
<laughs> ป๊าจะชนแล้ว
เดี๋ยวผมจะขึ้นแล้วนะครับ
เป็ดเป็ด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปป๊าป๊ารีบไป ไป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 ป๊าป๊า เปียสู้ๆเปีย ปั่นช่วยหมาม้าหน่อย
ได้ไม่ได้ทำได้อยู่ จะได้หรือเปล่า จะได้ขึ้นไหมเนี่ย
เอา
กลัวไม่ได้ขึ้น
มีนกด้วยเหรอพี่โฟก โฟกได้ยินเสียงนกไหม
นี่ไงตรงเนี้ย
ไหนตรงไหน โอ้ น่ารักจังเลย
นกเขาเริ่ม
ขอจับมือหน่อย ไม่จับมือมันจะกัดมืออะ <laughs> จ้าเอ๋ ว้าว เราหลงป่าหรือเปล่าลูก พวกเราอยู่ตรงไหนแล้วคะพี่โฟก อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ นั่งกินข้าวนะครับใช่ไหม
ไม่มีโทษทีครับสั่งหรือยัง
มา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 
แม่ยำ
ทำเป็นซิกแพค
งั้นเดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน
รอยแดง
เย็นอ่ะ
มีส้มตำเลย
กลับด้านไหม อร่อยไหมครับ
นี่ไง
ย่า
แซ่บบอโฟกแซ่บบอ ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายข้าวผัดกุ้งนักเก็ต อาหารฝรั่งอาหารลาวอาหารไทยรวมกันนะครับ
เลือดไป
โอ้
บรรยากาศที่นี่รู้
ดีมากเลยครับ
ดีมาก
ดูข้าวติดปาก โอ้ได้ไอติมแล้วเหรอครับเก่งจังเลย
ก็ไปแล้ว วันมาดูให้ อยู่บ้านใครเนี่ย ใคร น้องพอสเพียบไม่พูดได้
ใช่เหรอ มาแล้วถอดรองเท้าก่อนจะได้เดินถนัด
อาหม่ำทุเรียน โอ้
กินแบบจริงจัง
จ้ำจ้ำจ้ำ เออ ไม่มีปลานะ ดุกดิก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  ดุกดิกดุกดิก